ก
เออหยิบ
เอื้อมเฮ้ยเนาะ
ตายเด้เอื้อมจะกล้องได้บัดนี้ พูดนะเอื้อนยังกินต่อ
อืม
ตัวเองนะ
น้องมันน่าเฮ็ดบ่
เออ
พุงลอง
พุงลอง
เด็กหน่อยไปจักกระชังนะ
เออ
ไปจักกระชังนะเด็กหน่อย ไปกันดี
กราบทักทายสบายดีสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสุขุสู่คนเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาว ฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ พบพ้อกับมุกดามื้อนี้อยู่เฮือนน้องมะนาวเพิ่น โอ้ป๊าดเตะว่าแล้วก็ลงมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไอ้ ทางเพิ่นก็มาแต่ไร่แต่นาเนาะเพราะว่าไอ้ทางเฮาโทรหาเพิ่นว่าบ่อยู่เรือนเพิ่นน่ะกำลังสิย่างเข้ามาบ้านว่าซั่นเนาะ มาแต่นาว่าซั่นมาฮอดก็เห็นเพิ่นอาบน้ำอาบใน โอ้ ปาสาเดียวก่อนอื่นเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่ามื้อนี้เพิ่นไปนาแต่เช้าพุ่นบ่หรือว่าจั่งใดหรือเพิ่นไปหากบหาเขียดคือเก่าคือเดิมบ่เนาะ หรือว่าจั่งใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันบาดนี้ <laughs> ผู้ห้องน้ำห้องในเพิ่น ล้างน้ำใส่นี่บ่หรือจั่งใดเด้เนาะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเรือนเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เตอเพิ่นกวาดขี้ฝุ่นได้บ่ท่าเอ้ยเพิ่นตอบได้น่ะขี้ฝุ่นเพิ่นนั่นน่ะ สะอาดสะอ้างได้บัดนี้เนาะ โอ้
อยากไงเนาะ
ฮะ
นี่ก็ช่วย
แล้วก็ซอย ซื้อมาต้อนโตแหน่เพราะว่าหัว
มันจะน่ากินนี่แหละ
แล้วหัวโตมาแต่นาก็เลยซื้อเล็กแต่ซอยมาต้อนเนาะอย่าว่าอยากกินเย็นๆเองก็ซื้อคือกันกินนี่
พี่น้อยสิดี ชื่อบ่
เอออะ
ใจเด้อ
เออ อ่ะสบายดีปะลุงนะแม่
สบายดี
เออลืมนะบ่
ตัวบ่สบายดี
เอาแม่นบ่ บ่เทื่อหน้าบ่ต้องบอกเด้อเทื่อหน้าเด้อพอเฮาฮู้แล้วเฮามาเฮาสบายดีกล้องก่อนโลด
สบายดี
เออ
กินหมากสลีใช่อ่ะนิบไม้ด้วย เอ้าอย่าวางไว้นั่นวางใส่ถุงยางผมมันเปื้อน
มันเปื้อนมันเปื้อนเลย
เออ
เจ้ากินเจ้าอย่าวางใส่ไหม แป้นยังมันเปื้อน
กินหมากสลีกรวบๆอยู่เนาะ
อืม
แซ่บบ่น้องมะนาว
หวานหวาน
หวานบ่ เมทาวานนี่ล่ะวะ
อืม
เออ
<laughs> ถาหวาน
ยังซื้อยังจ้ะ
อยู่บ้าน
สิวานนะเอิ้นทาวานเนาะ
อืม
เอิ้น
คือว่า
คือครูกับลูกศิษย์แท้ทวาร
เออ อันน่ะมาแต่นาบ่ คือโทรมาหาทางสาวมุกดาโทรมาหายันว่าบ่พอเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องลงมา
อืม
แล้วบัดนี้เพิ่นว่ามาแต่นาว่าซั่นเนาะหากำลังสิย่างเมื่อว่าซั่นไปนาแต่เช้าพุ่นบ่
หืม
ไปนาแต่เช้าพุ
ไม่เช่า
อ้าโต
มันมาเป็น
นอนเว้นโอ้
เย็นเนาะ
โหแต่คักแท้เนาะ
เย็นนะอยู่นาเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้เพิ่นอยากออกจากไปแต่นาเดี๋ยวนี้เนาะ
อืมหาเขียดพร้อมบ่
ไม่หา
ได้อยู่บ่กบเขียด
ไปหาจั่งซะ
ไม่ได้หาแต่พักเรียกมาเก่ง
ใช้ได้บ่
ได้อยู่
สู้อยู่ไหมบ่ไข่มดแดงนะ
นั่นเอาอย่างไป
เวลาก็ยังไปโอ้ยเก่ง
ไม่ชู มาต่อยเขามือ
ไม่ใช่ผักเล็กมาเบิ่งเนาะหามีบ่ ได้อยู่บ่
แน่น้ำถุงน่ะ
เออป้าเต็มถุงยางพุ่นนะ
เด้อแต่บ่มาเบิ่งอ่ะ
ได้หลายแท้น่ะ
เนี่ยอ่ะเห็นปะ
เต็มถุงยางได้บ่ทา
เต็มยางแล้ว
เดี๋ยวไปไอ้บ่ฮู้ว่าเห็นหรือบ่เนาะพ่อ
ได้อยู่
เอา
ถ้าต้มก็ได้ประมาณ
คือเดี๋ยวจะชิมปั๊บ ขึ้นต้นไม้
ฮะ ขึ้นเนี่ยนะ
ขึ้นต้นไม้
ขึ้นต้นไม้
ต้นไม้เล็ก
ป้าโตน่ะขึ้นนะ
มันจะต่ำหนึ่ง
ป้า บ่อยากตกบ่
ขึ้นตกเด้ พ่อยได้งานขี้เล็กกับพ่อยเด้
ระวังเด้อเฮ้ย
พอป่ะ
พ่อย
อืมระวังเด้
สร้างขึ้น
จับเงาหลอกเลย มามือเลย มือกันเลย
มามือเลยอ้า
มันมือกันเลยใส่จับเพีย
ไปจับงาดอกตัวระวังเด้ตัวอย่าไปสั่ง
หยามเลยคือบอกกับผู้ใหญ่มีแต่เฮากับเฮา
<laughs> บ่เป็นหยัง
ก็บ่เป็นหยัง
อืม
อันนี้กับผู้ใหญ่คือกัน
เจ้ามันเป็นเด็กน้อยเด้
<laughs> เออ
แม่นบ่น้องมะนาว
เออ
ไม่น้อยแล้วชาวปลายเลย
สบายเลย
เจ้าไป
ชาวปลายปีเลย
จักปี จักปี
ชาวสาม
ทั้งสามหับ
แม่นบ่
อืม
เพิ่นว่าตัวน่ะ25พุ่นเด้
ยังไม่หอดได้
อ้าวเพิ่นว่ารุ่นเดียวกับนี่อันหยัง
นี่เพียงดูเดียวไอ้เพียงชาวสาม
เออ24 25 แล้ว
เพียงชาวสาม ใช่ไหมมาชาวสาม
เขายังบ่อยากถามน้องมะนาวเนาะ
อืม
23ก็23 เลยเนาะ
ประมาณ 23แล้วแม่
เออ23 24เนาะเออรุ่นราวคราวเดียวกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใช้มะขามขึ้นมาบ่มะขาม
อืม มาคำเบอร์อย่างบ่มี
เบิดเลย เออว่าสิมาตอนมะขามสุกอยู่พุ่นน่ะ
เนี่ย เห็นไหม
ยังอยู่ติ
บ่
เอามาได้ไหม
มันเป็นแบบคร่อนคอนแค้นนะครับบักขามบ่งามได้
เออเออบ่งามก็เอามา ตัวบ่ได้กินบ่ให้ตัวน่ะ มาซะนั่นก็พอแล้ว
บ่ ไม่กินไหม
อืม
เป็นโรคบ่น้องมะนาวโรคอยู่บ่
มันบ่รกนะแต่เก่ามันรกหมางามโค้งเก่ามันบ่รก
อืม
ทีนี้มันเป็นจังซี่เนาะมันบ่
ชิมก่อน
มันเป็นยัง
อยากงามเนาะหมากกระดองแก่น
หมาร่อนแค้น
เฮ้ยหมามันอยากแห้งเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
อืม
มันแห้งแกล้ง
อืม
แกล้งเนาะ
อืม หมามันบ่งามบ่อยู่
อืม
แกล้ง
บ่งามคือคน
บ่งาม
คนคืองามเจ้ ต่างบ้านมันงาม ตัวคำว่าก็บ่ได้หัวเนาะ
อืม จบ
อืมผัดแต่เช้าพุ่นติไปหน้าติเฮ้ย
อืม
มียูทูบเบอร์ไปหาอีกบ่
ไปหลาย
ไปบ่น่ะ
ไป
ตามไปเฮาหน้าพุ
ถามคนไปทอง ตามหงไปให้เพชรเพชร
อืม ตำบักหุ่งไปหาเนาะ
อืม
เฮ็ดบ่
อืมเฮ้ย
ไปนอนพักผ่อนอยู่นาติ
อืม
เย็นๆเนาะ โอ้ยลมพัดเย็นจ้อยๆ
ไผจะเมียนตารางนะ โตบ่
เฮ้ยกำลังกลัวจะไม่ได้แล้ว
น้องมะนาว
งั้นแม่นจะบอก
เจ้าปัดเฮือดปัดอย่างเตรียมไว้เด้อ
เมีย
ปัดแถวตอกตาราง
ไปขี่มาล่ะ ไปขี่มาป่ะ
เกลี้ยงแล้ว
เอา ไผหาสิมานะ
เออว่าสิมาถารุ่น ถารอรุ่น
เมียนของสะอาดสะอ้างเด้อ
เมียนของสะอาดสะอ้างให้เพิ่นมา
ไปขี่มาแล้วบ่
ใกล้แล้ว
ยังใกล้สิฮอดเด้นี่
อืม ที่ไหน
วันนี้วันที่20 20จักมื้อนี่
เช้าเช้ามื้อนี่
วัน21บ่
เช้าละ
เช้า บ่ทายให้ยังบ่จื้อ
ที่ 20
จ่ายแล้ว
นับอยู่
จักมื้อ
จักเหียมือจักละ
ที่หามื้อบ่
ภาษาเรามันจักมื้อซะ เราจื้ออยู่บ่
ยังสิหามือว่ะ
ประมาณนั้นแหละ อย่าลืมเลยทำความสะอาดเฮือนซานเด้อ
อนามัยพวก แมงหมกแมงมุมนี่ ให้มันสะอาด
มันบ่คำ
บ่ขอบใจ
มันมีได้อยู่บ่
บ่ได้ขี้บ่ไทย
มีได้หน่อยนะ
อยากให้นะ
กินนมกล่องก็เอง
กินนมนะ
น้องมะนาวรู้สึกว่าน้องมะนาวตุ้ยเบ่งขึ้นนำดิปั่นคนละกล่องเด้อแม่พร้อมเด้อให้แม่ให้น้องพร้อมเออ
ไปกันคนละกล่อง ไปแห่ตู้ให้เดี๋ยวมันสิบ่เย็น
เลยไม่ใช่เจมันก็เด้อ
เจ้าห้องไปเจอเด้
มันชื่อมันนั่นแก่ได้
เอ๋ไปท่านแล้ว ว่าไปท่านเลย
มันอ่อนแห้งอย่างนี้นะไหมหน่อยเนาะ นี่เป็นขายไหมน้อย
คำอ่อนแห้งมันบ่แซ่บบ่
เพิ่งน้อยแท้บ่
ฉีกมือคนนะ
ดีข้าวเหนียวบ่น้องมะนาว
ข้าวเหนียวมีในเลยค่ะน้อยเลย
พอดีพอดีกิน
ในใหญ่อยู่ พอดีกินได้สำนะเขียวผู้เฒ่า
พอดีแซ่บ
ไปชื่อบ่ได้ใช้เย็นบ่นี่
แช่อยู่
เย็นอยู่บ่จ้ะ
เย็นคอยเลย
เย็นเนาะ เย็นบ่แห้งบ่ได้เด้
มีแฮงบ่ เฮ้ย
ตัวกินมุงลุงนี่หลายนะ
ฮะ
กินเล็กช่อยหลายมุงลุงแต่ก็กินไว้ตอกมุงลุงกันลูกอยู่แล้ว
เออบำรุงบ่ กินอยู่ นี่เองก็บำรุงตัวน้ำอย่ามาตัวเมื่อยมาแต่หน้าเมื่อย
<laughs> นี่มุงลุงคนใหญ่ดิ
เออ
เนี่ยเอาให้เจ้า ให้สมองกลับมาเป็นคือเก่าให้กลับมาสาวคือเก่า
กินดีอยู่ดี เบิ่งเพิ่นก็คือสิเมื่อยได้เบิ่ง
แม่น
เหมือนยางมามาหน่อยก็ไม่ใช่ยางว่าให้อุ้มบ่
ไผ
มาหน่อย
เอามาหน่อยไปนำมาหน่อยมาแต่ไส
อยู่ตารางน่ะ นะปะ
เอ
บ้านนี่
อ
บ้านตัวบ่ได้มาแต่บ้านนี่
วานนี้มาเลย
มาบ่
มาหามาช่วงเช้าเนาะแม่นบ่
แม่น
เออมาช่วงเช้ามื้อเช้า
ช่วงเช้าคือตอนแรกนะเมื่อวานก็
เออมาช่วงเช้าวาน
ขามก็ได้
แข็งเนาะ
ไปนา ไปได้แต่พักเด็กแล้วบ่มาน่ะ กบเขียดบ่ได้หาบ่กบเขียด
เบิ่งกัน
บ่ได้ไง
ม่วนว่าไปนาน่ะนะ
ม่วนอยู่นอนเว้น
นอนเว้น
ช่วงหน้าแล้วหวยข้าลง
เออไปนอนอยู่เถียงนาน่ะบ่น่ะ
มันก็แรงไปตะกินนะ
บ่นะ
ไปตะกินก็แรงแน่
มันนั่นนะ
ไปนอนอยู่หน้าหั่นบ่อะ นอนเถียงหั่นบ่
นอน
เจ้าว่าเถียงเพซะ
บ่แล้วก็
เหลือช่อง
เทื่อหน้าก็เนาะสิได้ไปเบิ่งเนาะ บ่เคยเห็นจ้าเทื่อบ่
ก็ในแม็ก
ตั้งแต่เกิด
รู้จักอยู่หาเห็นเถียงคาตะกี้
สมุกนี่ฮู้เนาะแต่บ่ทานี่แล้วเลย จักมื้อแล้วก็พาน้องมะนาวไปซื้อหมูอยู่หั่นเด้ ซื้อหมู
ราชผลบ่
บ่
เออก็แม่นแหละ
แม่นแหละเว้ย เออราชผล
อันนั้นก็คือระเบาของมาทาอิงปุกกันเนาะ
แม่นบ่
อัน
ชื่อหยัง
คุณนา จักบ่
แม่นไปราชผลเพิ่นน่ะ
เออนะฮะ
ใกล้ๆกันเลยเนาะ
พาจะไปซื้อหมูปั๊มจักมื้อก็เนาะสมมุติเนาะ
แม่น
พระเจ้าไปหน้าขี่รถมีทางรถบ่ฮอดหน้า
มีหนทางเพราะนั่นไข่บูหมู
ทางรถจักรไปนะ
ลัดทางตัวบ่หรือว่าโค้ง
โค้งไส
โค้งบ่อนอันชื่อไปหน้าตัวแล้วบ่หรือว่ากลับโค้งมาพี่เข้าไปพี่อีก
ชื่อไปทางหน้าบบูนพู้น
ขี่ตามคันหน้าบ่
ไปทางหน้าตะค่ำนี่ก็ได้ ไปหน้าตะค่ำเก่าเนาะตะค่ำเนี่ยนาเราปลูกบูเนาะ ไปนี่ได้ ไปทางเฮือนพี่ เฮือนจะพงพี่ มันสิมีทางออกไว้
ต้องโค้งมาพี่เห็นบ่
หัวออกมีแต่หัว
หัวมีทั่วบ่เธอน่ะ
ถือหมูพาใส่ตู้เย็นเนาะกินเย็น
แซ่บอากาศร้อนเนาะ
เย็นใช่บ่
คืนนี้บ่นานตัวเลิกคืนนี้นอน
นอนดึกบ่
คืนนี้
เบิ่งจักคนคืนนี่
ให้ตื่นช่วยช่างเบิ่ง
เบิ่งผู้เดียวว่าคือ
สองคนเนี่ย
ยังเบิ่งบ่ลำเรื่องเลย
ลำเรื่อง
เบิ่งยังแม่ผู้เฒ่าเนาะบ่นำหลงเด้อ
ไผว่าหนาอีกลำ
อย่าแล้วดำก็จะธรรมชาติเนาะ
ดำดีเขาบอกเห็นบ่ดำดีสีไม่ตกเขา
ใครคือตะกี้ดอก กินถ้าบอกถ้าผิวก็ทาใช่แหละน้ำ
มันจึงลำดิ
เขาบ่ให้ทาผิวเขาให้ทาแบบแข้งขาแบบเฮาบ่ให้มันแตก
เออหยิบ
เกือบเฮ้ยเนาะ
ตายเด้เอื้อมจะกล้องได้บัดนี้ พูดน่ะเอื้อนยังกินต่อ
กินเบิดได้น้อยเดียวนะ
ดูมันเบิดซั่น เบิ่งเพิ่นก็คือสิเมื่อยพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แต่ว่าเบิ่งเพิ่นรู้สึกบ่ตื้นคือเก่าเนาะกินข้าวแซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
นึ่งได้ข้าวซะมื้อนี้นะ
ยังหากะมากินนี่
เออหากะมามาแต่นานี่
ไข่ดอกบัด
ได้ยังกินข้าวเที่ยงแค่มื้อนี้นะ
ตำหุ่ง
ตำหุ่ง
มาเบิดแต่บัดกล้วยมันยังอยู่
หากินเบิดเลย
มันอยู่บ่ขึ้นนะ
แพงแฮม นมนิ่มนี่กะกล่อง 7-8 พันພຸ້ນນະ ແຕ່ກີ້ກ່ອງ 3,000 ກີບ.
ແຕ່ລຸ້ນແຕ່ກີ້ເນາະ
2,000 ເນາະ
3,000 ແຕ່ກີ້ເນາະ. ດຽວນີ້ 8,000 ດຽວນີ້. ອີຫຍັງກໍແພງທຸກມື້ນີ້.
ມາຄືເຫັນອາບນ້ຳຢູ່ນີ້ ເປັນຈັ່ງໃດ ຄືບໍ່ເຂົ້າອາບຫ້ອງນ້ຳ?
ອ້າວ ຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນວ່າມັນຮົ່ວ ມັນຮົ່ວເບິດອະ.
ຈິກເດ້.
ຈິກໃໝ່ໃຊ້ໄຜຈິກອະ ໄປຈິກ.
ບໍ່ຈິກເລີຍບໍ່?
ບໍ່.
ຄືເຫັນຮອຍຕີນຄົນໃໝ່ໆ ຮອຍຕີນ.
ຮອຍຕີນໃຜໃໝ່?
ເຊົ້ານີ້ຄືເຮົາເປີດແຫ້ງບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ບໍ່ປຽກ.
ຈິກຈັກ.
ເອົາ ທາງອັນ ທາງແມ່ເນາະ ທາງແມ່ຢູ່ເນາະ. ສະບາຍດີ.
ປ້າ ກິນອີກແລ້ວ. ຈົ່ງມາໃຫ້ແມ່ກັບນ້ອງດີກວ່ານະ.
ຈົ່ງຢູ່ນະ.
ເຂົາບໍ່ໄດ້ຈິກນຳມັນເລີຍ.
ເພິ່ນກິນແລ້ວ.
ກິນແລ້ວ.
ຂອງນ້ຳນະ.
ກິນຫຼາຍແທ້ນີ້.
ເຂົາບໍ່ໄດ້ຈິກ.
ເປີດ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຈິກ.
ບໍ່ຈິກ. ວ່າເປີດນ້ຳເຄິ່ງເອງວ່ານີ້ໄຫຼຫຼຸດໆອອກເບິດ.
ວັນນີ້ຈິກແລ້ວບໍ່ວັນນີ້?
ຍັງບໍ່ໄດ້ຈິກແຕ່ວ່າ.
ອໍ ຈິກ.
ເປີດຢູ່ທີ່ນີ້ຍັງໄຫຼຄືເກົ່າ.
ຮົ່ວເບິດບໍ່ຕິນາວ?
ໂຮມເຊົ້ານີ້ເດີ ໄດ້ຊິລົງເບິ່ງໄດ້ບໍ່ມາເບິ່ງເລີຍ.
ດຽວເພິ່ນລົງມາເບິ່ງໃຫ້ເນາະ.
ຮົ່ວຄືເກົ່າ. ເດ້ ຊື່ໃໝ່ເດ້ ຮົ່ວແມ່ນໄດ້ປຽກເບິດນີ້ນະ.
ໂອ້ຍ ປຽກເບິດ ເຕີລ້າງຜົມຫັ້ນ.
ບໍ່
ແມ່ນບໍ່?
ເປັນແຄ່ແອ່ງ ແຄ່ອັນນັ້ນ ຊະໂອ່ງນັ້ນມັນນະ.
ເພິ່ນເອົາປູນມາຈິກຊື່ໆກໍໄດ້ດອກ ເພາະວ່າມັນເປັນບ່ອນນັ້ນໃສ່ກອກຊື່ໆນະ ສົມມຸດກອກມັນນີ້ຊື່ໆນະ. ແມ່ນ.
ເຊື່ອມບ່ອນກອກມັນນະບໍ່? ໂອ້ຍ ຄັນອັນນັ້ນ
ເລື້ອຍໆກໍໄດ້ແຫຼະ.
ລືມຈິກນະມື້ນັ້ນນະ.
ບຶ້ງໆຢູ່ທາງໃນນະ.
ແຕ່ເພິ່ນພ້າວ
ນ້ຳຫອມທໍ່ມັນ ກໍບໍ່ເອົາຂອງ ເອົາກ້ອນຂອງ.
ລູກເຂີຍເຂົາເອີ້ນນັ້ນ ພໍໄດ້ອອກຫ້ອງບໍ່ມີ ອອກມາບໍ່ມີວ່າຊິຈິກຕະກີ້ນະ. ແຕ່ບັດລາວຮ້ອງອອກມາ ອອກມາເລີຍ.
ລືມເລີຍ.
ລືມເລີຍບັດນີ້.
ມັນເປັນ
<laughs>
ຂ້າງໃນບໍ່ຈິກ.
ຈິກກັນທາງນອກ.
ຊົບເຂົາໄດ້ກໍບໍ່ຈິກ.
ໂອ້ຍ ສົມພໍຫັ້ນແຫຼະ ເປີດໄວ້ເຫັນ ເບິດນ້ຳເທົ່ານັ້ນນະ.
ທາງນອກ ຈິກກັນທາງນອກ.
ກິນຫຼາຍປານນີ້ ເຂົ້າແລງຄືຊິບໍ່ໄດ້ກິນເນາະ ເບິ່ງຜູ້ ກົວຮອດການຖືພາໄດ້ນະ.
ກິນ
ເບິ່ງໃນທ້ອງນະ
<laughs>
ເນາະ.
ມຸມໃຊ່ເນາະ.
ຊິເປັນສາມຊັ້ນໄດ້ ເປັນໝູສາມຊັ້ນໄດ້ຫັ້ນນະ.
ຈັກໂລແລ້ວນ້ອງມະນາວ?
50 50 ເປັນ 56.
ອ້າໂຕ ກິນດີຢູ່ດີນະເນາະ.
ແຕ່ໂຮງຮຽນຕະກີ້ອະ 23.
ຕະກີ້ມະນາວຊິຈ່ອຍແນ່ ມະນາວ ຄົນຊິຈ່ອຍເນາະ ແຕ່ງ
ຄົນແຕ່ງ ຄົນນ້ອຍ ນ້ອຍໆ ຈ່ອຍໆ.
ເຫັນບໍ່? ເຫັນໄດ້ຕິ?
ເຫັນແລ້ວ ຈ່ອຍໆ ຈ່ອຍໆ ນ້ອຍໆ
ກຳລັງເລີຍຕະກີ້ເນາະ. ຕຳມັກ ມັກຕຳສົ້ມ ໄປກິນຢູ່ກົກມະຂາມຕົ້ນນັ້ນນະ ກິນແກງສາຍໃຫຍ່ນະ. ແມ່ນບໍ່ນ້ອງນະ?
ແມ່ນ.
ລຸ່ມກໍບໍ່ໄດ້ກິນໄດ້ຕິບໍ່? ກິນເທິງພຸ້ນໄດ້ບໍ່?
ຕະກີ້ນະ
ນີ້ໜ້ອຍຕຳແຈ່ວມັນມີໝາກຂາມ.
ໝາກຂາມນ້ອຍເນາະ.
ຂາມນ້ອຍ ກົກນະ ລົກ ມື້ວານນີ້ໄປເອົາມາໃສ່ຕົ້ມ. ລົກໆ ໄປງູນຢູ່ ຂາມນ້ອຍໄດ໋.
ໂອ້ ມາໃສ່ເຮີຍນະ
ຢູ່ນະພຸ້ນ.
ເດ້ ໂອ້
ບໍ່ເຫັນແຕ່ນັ້ນນະ.
ເພິ່ນຈັກເພິ່ນ <laughs> ທາງບໍ່ຖ່າຍຍັງບໍ່ຮູ້ ເພາະວ່າ
ກາມນ້ອຍ
ທາງບ້ານເຮົານີ້ກໍໃຫຍ່ພໍສົມຄວນເນາະ. ເປັນພັນແມ່ນເນາະ ນ້ອງມະນາວ.
ເປັນພັນຫຼັງຄາຈ້ະ.
ພັນ ໄດ້ຍິນເພິ່ນເວົ້າປະມານພັນ ເພາະວ່ານ້ອງມະນາວນີ້ຊິຢູ່ໃກ້ກັບສາວມຸກ ຢູ່ບ້ານໃຕ້.
ແມ່ນ.
ບໍ່ຖ່າຍຢູ່ບ້ານເໜືອ ເໜືອສຸດ.
ໃກ້ໄດ້ເຮືອນເພິ່ນນີ້
ສຸດເລີຍ. ຄັນຫ້າງເດ້.
ນີ້ໃບກະຕິວແລ້ວ ນີ້ໃບກະຕິວກິນແລ້ວ.
ຂັນສີ່ເຮືອນເນາະ.
ບໍ່ແພ້ເພິ່ນ ເພິ່ນໝານ ທີ່
ມາບໍ່ນີ້
ເພິ່ນໝານແລ້ວ.
ບໍ່ແມ່ນເພິ່ນຂີ້ໂກງເອົາບໍ່?
ບໍ່
ບໍ່ແລ້ວເນາະ.
ເພິ່ນລຶກແມ່ນເດ້. ຄືຜູ້ຊາຍນີ້ເພິ່ນວ່າຕິ ແມ່ນບໍ່? ຄືເພິ່ນ
ເນາະ ດຽວມັນຜິດເອົາ ມັນຈັກດຶກເນາະ. ເພິ່ນກໍມາໃຫ້ເພິ່ນເດ້ກັບຊື່ພວງນະ.
ຈື່ໄວ້ໄດ້ບໍ່ທາເອີຍ.
ແມ່ນດີບໍ່ຈະສະໝຸກ?
ກໍ
ແມ່ນເດ້.
ເນາະ.
ແຕ່ກີ້ອັນຕະຫຼາດນີ້ຫຼອດບໍ່ໄດ້ຖີບນຳມື້ນີ້ເນາະ.
ໝາກບີເດ້. ໝາກບີຍັງຕິ້ວວ່າຕະກີ້ເອີຍເນາະ.
ມາຂໍມາ
ຄືວ່າແຕ່ຄາວຕະກີ້ແມ່ນ
ມ່ວນເດ້ຕະກີ້ເນາະນາ. ພາກັນຫຼິ້ນຕະກີ້ ໂອ້ຍ
ໝູ່ຫຼາຍເນາະ.
ດຽວນີ້
ກະຍັງອີກໜ້າຕາຈະລຸນເພິ່ນນັ້ນເດ້.
ດຽວນີ້ມັນກາຍຍາມແລ້ວ ມີກິນກັບມື້ໜ້າ.
ເບິດຍາມແລ້ວ ໄປຕາມຍຸກມັນແລ້ວດຽວນີ້.
ເຖົ້າໄປ ເຖົ້າໄປແລ້ວກໍເລີ່ມໄປເດ້ບັດນີ້.
ໄປແທ້
ໄປໄວແທ້
ໄປນະ.
ເອົາວ່າເຖົ້າໄປ ເຖົ້າໄປ
ໄປໄວແທ້ແລ້ວ
ເນາະ.
ແຕ່ໂຕຍັງບໍ່ໄດ້ອ້ວນຕະກີ້ ຈ່ອຍໜຶ່ງ.
ບັດນີ້ຄ່ະ
ອ້ວນບັດນີ້.
ໃຜຕຸ້ຍກວ່າກັນ?
ສ່ຳກັນ
ສ່ຳກັນ.
ອາຍຸເຮົາແບບມັນຫຼາຍນະ ອາຍຸຫຼາຍ
ສ່ຳກັນ.
ໜ້າໃຜແກ່ກວ່າກັນ?
ໂອ້ ກະເດົາໄວ້ເນາະ.
ເນາະ
ແມ່ນບໍ່?
ຊ່າງເວົ້າເລີຍ ເຈົ້າກໍເປັນນ້ອງຂ້ອຍເນາະ.
ຜູ້ຄົນວ່າກັນໄດ້ແກ່ກວ່ານະ.
ບໍ່
ແມ່ນບໍ່?
ເຂົາບໍ່ຈັກເນາະ ຊິເຈົ້າຫາກັນວ່າຊະ ເອົາເຊົ້າເທົ່າໃດຊະ?
ເວົ້າກັນດີໃຈຊີ້ນະເນາະ.
ສາມ ປະມານໃກ້ຊິຮອດສາມແລ້ວ ໃກ້ຊິຮອດຫຼັກສາມແລ້ວ.
ມີຮອດ 30 ນະ? ບ້າເຫລອ?
ເອົ້າ 28 29 ອະ.
ນະ.
ໂອ້ຍ
ແມ່ນບໍ່?
ເຮັດກໍຮອດແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນບໍ່ຊະ?
ແລ້ວນ້ອງຕົວເອງເຊົ້າ ເຊົ້າຈັກເນາະ ນາງນຸ້ຍອະ.
24 24 25 ລະ.
ນາງນຸ້ຍນະ.
ແມ່ນ ຍັງພ້ອມຢູ່ກັບເຈົ້າ.
ໜ້າເສົ້າຢູ່. ເຈົ້າ 30 ຄືຄົນຊາວປາຍ ເຈົ້າຫາໂຊກນີ້.
ໄປຕຶກແລ້ວເນາະ. ກ່ອນເຈົ້າອີກບັດນີ້. ກ່ອນ 3 ປີ. ພີ່ນ້ອງກໍເຖົ້າໄປ ເຖົ້າໄປແລ້ວບັດນີ້.
ເຈົ້າໄດ້ລູກເຈົ້າແຮ່ງເຖົ້າກວ່ານີ້ແລ້ວເນາະ. ພໍທາງນັ້ນນາງນີ້ກໍໂຢ ຄືຜູ້ເຖົ້າແລ້ວບັດນີ້.
ເຈົ້າໄປນາຄືຫາຂຸດກົບຂຸດຂຽດນ້ອງມະນາວ. ຮ້ອນແດດບໍ່? ມັນຮ້ອນບໍ່?
ມັນແດດແລ້ວກໍບໍ່ມີບັດນີ້ ມັນຜູ້ຂາຍໄປລະ.
ມັນ
ຊວນລົງອາບນ້ຳຫ້ວຍກໍບໍ່ລົງ. ໄປລົງອາບນ້ຳຫ້ວຍບໍ່?
ເຢັນບໍ່ນ້ອງມະນາວ ນ້ຳຫ້ວຍ? ຍັງເລິກຢູ່ບໍ່ນະ?
ຄືບໍ່ຄວຍເບິ່ງຂຽດນະນາວ.
ເປັນວັງນາຂອງເຈົ້າເອງບໍ່?
ຂວຍຂຽດບໍ່ໄດ້ຂວຍເບິ່ງ.
ຫັ້ນແຫຼະ ຄືບໍ່ຂວຍເບິ່ງ ໄປຂວຍຂຽດຕາມຫ້ວຍຄືຊິຄັກ ຄືຊິອ້ອຍເອົາ ອ້ອຍເອົາແທ້ບໍ່?
ອ້ອຍຢູ່ແຕ່ເກົ່ານະ.
ດິນຊາຍເນາະ ດິນຊາຍຫຼາຍເດ້ແຖວນັ້ນ.
ຂ້ອຍຮ້ອນຊີ້ໄປກັ້ນຂຽດນ້ອຍເນາະ ຄັກເດ້ນີ້.
ປານີ້ບໍ່ໄດ້ເວົ້າໄດ້ຊະເນາະ. ລູກເບິດບໍ່ນ້ອງມະນາວ?
ບີບ <laughs> ເບິດແລ້ວ. ກອງແມ່ຈູດໄຟ.
ນັ້ນກໍເກັບກອງໄວ້ໃສ່ຖົງດອກ.
ບໍ່ຈອງຜັກນຳພໍ່ບັດ.
ພໍແລ້ວ.
ຍັງບໍ່ກິນ
ແມ່ນ້ອງກິນແນ່.
ບໍ່ກິນເຂົ້າແລງຊ່ຳໄດ້ ເຂົາເບິ່ງ.
ກິນຜູ້ດຽວ.
ກິນໄດ້ເຂົ້າແລງຍັງຢາກເຂົ້າອີກ ຕຳຫຸ່ງເຜັດຊ້ຳ.
ກິນເຜັດຫຼາຍ ຈັກໜ່ອຍເປັນກະເພາະໄດ້ຫະ. ລະວັງເດ້ ກິນເຜັດຊ້ຳ.
ມັນໄຄແນ່ເນາະ ເບິ່ງໜ້າກໍຖືວ່າ
ໂອ້ຍ ຊິມາເອື້ອມ
ຂໍໂທດເພິ່ນແດ່ ຂໍໂທດ.
ຂໍໂທດຂໍອະໄພ.
ເອີຍເນາະ
ບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໃຈເນາະ.
ເອື້ອມເອົາ ເອື້ອມເອົາເນາະ.
ແມ່ນ.
ມັນຍັງຄືແຂ່ງກັນເດ້.
ອັນນີ້
ເອົ້າ
ເອົ້າ
ຖາມີໄດ້ນີ້.
ຂີ່ລົດຖີບ ບໍ່ຊິໃຫ້ຕີນດັງທັນຕີນໜ້າ.
ຕະກີ້ນັ້ນລົດຖີບປັ້ນຕີນ ເລັບຕີນກຸດ.
ປ້າ
ເລັບຕີນ ເລັບຕີນນີ້ໂປ້ຍນະ.
ໂພດໂພແທ້ບໍ່?
ລົດຖີບປັ້ນ. ຊ້ອນຫຼັງເພິ່ນແລ້ວ ຊ້ອນຫຼັງອັນເຂົາເອີ້ຍບົວກິນນະ ມັນປັ້ນນະຊະ.
ກຸດບໍ່? ໃຊ່ນະ
ມັນໂປ່ງແລ້ວ. ປັ້ນເລັບຈົນວ່າ
ປັ້ນແຕ່ຍັງນ້ອຍພຸ້ນບໍ່?
ໃຜຂຶ້ນຫຼັງມາເບິ່ງແຊວ.
ຢ້ານເລັບກຸດ.
ແຕ່ຍັງນ້ອຍເນາະ. ປະຕູຢູ່ໜ້າໃຕ້ ແລ້ວກໍໄປສົ່ງເຂົ້າ ຖຽງນ້ອຍນະ.
ລາວອັນ
ຄ່ຳຂຶ້ນໄປດິນຢູ່ຖຽງນ້ອຍເນາະຄັບ.
ຖຽງນ້ອຍແລ້ວກໍສຽວກໍດອກຕິ ເຮັດເປັນຕາຢ້ານໄດ້ຖຽງນ້ອຍເພິ່ນຕະກີ້ນະ.
ຕະກີ້ຢູ່ຖຽງນ້ອຍໄປຢູ່ຫັ້ນບໍ່ກິນນະ?
ຖຽງນ້ອຍຢູ່ໜ້າໃຕ້
ສູ້ຊີວິດແຮງນີ້ໄດ້ບໍ່ ຖ້າຖຽງນ້ອຍກະເສົາມັນນະຊ່ຳແຂ້ງຂ້ອຍ <laughs> ເສົາຖຽງນາ.
ພາອັນເຮັດອັນບ້ານຊັບກະພາກເນາະ. ຖຽງຊັບກະພາກ
ພື້ນມັນກະອັນໄມ້ກະພາກຄືອັນຕຽງຫັ້ນເດ້.
ແລ້ວກະອາບນ້ຳໜອງເນາະ.
ໜອງແຮນະຕິບໍ່?
ແຕ່ຕົວເອງວ່າຂີ່ນ້ຳບໍ່ຟູ <laughs> ຕົວເອງເນາະ.
ນ້ອງມະນາວເຮັດບໍ່?
ພຸງລ່ອງ
ພຸງລ່ອງ.
ເດັກນ້ອຍໄປຈັກກະສັງແດ່. ໄປຈັກກະສັງເດັກນ້ອຍ ມັນກໍໜີນ້ຳມັນນີ້ຕົວກັນເດ້.
ດ້ວຍອະໄລກໍໄດ້ແນວນັ້ນບໍ່? ໂອ້ ແຕ່ກີ້ຫັ້ນໜອງແຮນເພິ່ນນັ້ນເນາະ. ມັກໄດ໋ແຕ່ກີ້ນະ ວ້າວ ໃຜກໍເດັກນ້ອຍແຖວນັ້ນຫາມາຫຼິ້ນແຕ່ນັ້ນເນາະ. ເວລາຂຶ້ນຈາກດຳໄຮ່ດຳນາແລ້ວ ພາສາກໍມາ
ຕົວເອງຫຼາບຕາຍບັດນີ້ມາ.
ຫຼາບຕາຍ.
ພໍນ້ອງມະນາວເຮັດໃສ່ພຸງລຸງພຸ້ນ ແຕກກະແຊວ
ຈະແຊວຂຶ້ນ
ຈະແຊວ
ແຕກໂຄດຊຳນອກອັນແມງວັນແຕກ.
ອາບສອງຄົນເນາະ ຕີເນາະ. ບໍ່ໄດ້ມີຄົນໃດ. ເຂົາໄອ້ເຜີຍໄອ້ເພມັນເປັນຄົນລຸ້ນແກ່ເນາະ. ລຸ້ນໃຫຍ່ເດ້.
ເຂົາສາວຊາຫຍັງເພິ່ນ ເຂົາສາວໂຈມສາວເງິນ
ລຸ້ນດຽວກັບເຈົ້າວ່າ ລາວວ່າມັກເຈົ້າຢູ່ແຕ່ກີ້ວ່າ.
ໃຜ?
ເຈົ້າເວົ້າແຕ່ກີ້ນະ.
ບໍ່ແມ່ນ.
ເວົ້າຈັ່ງໃດເວີຍ.
ລາວເວົ້າວ່າອັນລາວນະມັກບ່າວເຜີຍ.
ຊິບໍ່? ແມ່ນບໍ່?
ລາວນະແອບມັກ ສະຫຼອດຊິລາວວ່າເນາະ.
ເວົ້າຕອນໃດ?
ຕອນນັ້ນຫັ້ນເດ້ ໃນຄລິບກໍມີຫັ້ນນະ. ຕອນຊ່ວງທີ່ວ່າໂຕອັນຢູ່ໃນ
ເພິ່ນບໍ່ເອົາ ຊອບເພິ່ນຫາເອົາເມຍພຸ້ນ ເໜືອພຸ້ນ.
ກໍນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າຕົວ
ມັນໃກ້ກັນໂພດ.
ແຕ່ເຈົ້ານະມັກເພິ່ນຢູ່.
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ມັກ. ດຽວນີ້ນະ
ແມ່ນບໍ່?
ພຸ້ນ ເອົາຄົນບ້ານອື່ນພຸ້ນ ບໍ່ຕ້ອງເອົາດອກ ຄົນບ້ານດຽວກັນ ມັນຮູ້ຂີ້ພື້ນກັນ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງ ມາກະເວລາຜິດກັບຜົວກະມັນບໍ່ຜິດກັນໄດ໋. ເອົ້າ
ຕະກີ້ນະ ເພິ່ນເວົ້າວ່າ ໂຊເສືອມັນຕາຍອັນນີ້ວ່າກັນເອົາອະ. ເສືອມັນຕາຍ
ແລ້ວໄປໃສຊະ?
ຈະໄດ້ຄົນອື່ນຊິມາເອົາເນາະ ຈັກ.
ແລ້ວປະຕູໃສ່ປະຕູເອົາ.
ຄິດວ່າ ບໍ່ຊະ
ບໍ່ຖືກັນເຖິງເຕີບ.
ເພິ່ນຕາຍ. ເອີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນບໍ່ປາກນຳບໍ່?
ເນາະ ຮະ?
ເພິ່ນບໍ່ປາກນຳບໍ່?
ເພິ່ນບໍ່ປາກນຳ.
ເພິ່ນຄິດວ່າໂຕເອົາຕິ?
ເພິ່ນຫາກປາກລະປີແຫຼະ.
ຄິດວ່າໂຕເອົາຊົງເສື້ອເພິ່ນມາຕິບໍ່? ດຽວໃຫ້ໂຕບໍ່ໄດ້ເອົາບໍ່?
ເອົາຢູ່ຕົວເນາະ.
<laughs> ເອົາໄປຍັງຕິບໍ່?
ເພາະວ່າດຽວນີ້ທາງອາການນ້ອງມະນາວນີ້ກໍດີຂຶ້ນຫຼາຍເນາະ. ຫຼືວ່າແບບວ່າຫຼັກເກົ້າເນາະ ຢູ່ຫຼັກເก้າ
ຫຼັກເກົ້າ.
ເອົ້າ
ຫຼັກເກົ້າ.
ຄຳຄືແບບຮອດຫຼັກຮ້ອຍນີ້ແມ່ນຄືສົມບູນ. ສົມບູນແບບຄືແມ່ນປົກກະຕິແລ້ວ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະ ກິນຢາໃຫ້ຕົງເວລາ ພັກຜ່ອນໃຫ້ພຽງພໍ. ຕອນນີ້ກໍຖືວ່າ
ຕົງເວລາມັນ
ດີຂຶ້ນຫຼາຍແລ້ວຕອນນີ້ເນາະ. ຮູ້ຈັກທຸກຢ່າງແລ້ວກະບໍ່ຄ່ອຍ
ຖ້າລໍພໍ່ຮັກມາຢູ່ນີ້.
ຖ້າລໍບໍ່?
ຖ້າລໍບໍ່?
ຢູ່ເວົ້ານຳລາວຢູ່ ບໍ່ຄຳບໍ່ໂທຫາລາວ.
ເວົ້າເອົາຝາກຄວາມໃຫ້ລາວເບິ່ງຄລິບໂຕທຸກອັນນະ ໂຕຊິວ່າແນວໃດກັບລາວ?
ເອົາ ຢູ່ດີມີແຮງຢູ່ບໍ່?
ນີ້ ຕັ້ງໜ້າຕັ້ງຕາວ່າຊິເປັນ ນີ້ລາວເບິ່ງຄລິບໂຕຕະຫຼອດໄດ໋ນີ້ນະ.
ດີມີແຮງຢູ່ບໍ່ພໍ່ຮັກ? ເວົ້າທີແລ້ວ.
ແບບຊີ້ບໍ່ ຄັນໂທຫາເພິ່ນກະ. ໂອ້ຍເນາະ ລາວກໍຖາມຂ່າວຖາມຂ່າວໄດ້ບໍ່ຖ່າຍ. ກໍຝາກຄວາມຄິດຮອດຄິດເຖິງຫາເພິ່ນເນາະ.
ຫາເພິ່ນ ຕາມຫາເພິ່ນ.
ແບບຄັນຊິວ່າແລ້ວກໍເພິ່ນຄົນໜຶ່ງທີ່ມີບຸນຄຸນຕໍ່ເຮົາເນາະ.
ມີໃຫ້ເຮົາໄດ້ເບິ່ງໂທລະທັດ.
ແຕ່ກ່ອນໄດ້ນ້ອງມະນາວ
ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງຫຍັງ ນອນ ຄ່ຳມາກໍນອນ. ໂທລະສັບກໍບໍ່ມີ ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງ.
ເພິ່ນເຈົ້າວ່າເພິ່ນຈັກປີແລ້ວນະ ແຕ່ກໍເບິ່ງນີ້ ເພິ່ນແພງແລ້ວນະເນາະ. ເພິ່ນເຫັນເຈົ້າຈັ່ງຊີ້ເພິ່ນກໍ ໂອ້ຍ ດີໃຈເພິ່ນວ່າ.
ແມ່ນແຕ່ວ່າໄດ້ຄັນເຮືອນເອງຫຼັງບັກໃຫຍ່ແທ້ນີ້ບໍ່ໄດ້ມີເດ້ໂທລະທັດ ບໍ່ເຊື່ອມາເບິ່ງໂລດເຮືອນຕົວເອງວ່າບໍ່ໄດ້ມີເດ້.
ບໍ່ມີໄງ ພວກອຸ່ນໂທລະສັບ ນີ້ໂທລະສັບເດ້.
ໂອ້ຍ ໂທລະສັບກໍຊິປານໃດເດ້ ໂທລະສັບກໍເບິດເນັດເດ້ຊະ.
ເນາະ ເນັດບໍ່ມີເຕີມ.
ເດືອນລະແສນໄວ້ນ້ອງມະນາວ.
ມັນໃນທ້ອງອີກນະ <laughs> ຈິງ
ເຮົາເບິ່ງຢູທູບຍັງເບິດໄວ.
ຮະ
ຄັນເຮົາເບິ່ງຢູທູບແຮງເບິດໄວ ບັດເນັດເບິດກໍ ຄັນເນັດມີນະພໍເບິ່ງຢູ່.
ຄຳເຕີມໃນເດືອນໄດ້ເທົ່າໃດບໍ່ ເດືອນໜຶ່ງ?
ເດືອນລະແສນ.
ເດືອນລະແສນກໍບໍ່ຄຸ້ມຊ້ຳ ໄດ້ແຕ່ 2 ອາທິດ.
ຄຳເຮົາເບິ່ງຫຍັງທຳມະດາໄດ້ຢູ່.
ເຮົາມາຖ່າຍນີ້ບໍ່ໄດ້ບໍ່? ບໍ່ໄດ້ເດືອນບໍ່?
ບໍ່ຮອດ ໄດ້ແຕ່ 12 ມື້ 13 ມື້ ໄດ້ບໍ່ຫຼາຍ. ອັນນີ້ໂທລະທັດຊິມີຊ້າງ ແມ່ນຊິມີດອກມີເນັດເນາະ ສິ້ນເດືອນມາກະຈາຍຄ່າໄຟພຸ້ນ ແມ່ນຊິໄດ້ຕັດໄດ້ຕິດຄືອິນເຕີເນັດ.
ຄ່າໄຟກໍແພງຢູ່ເດ້.
ແພງກໍເທົ່າໃດ?
ເຮືອນເອງບໍ່ເຄີຍຮອດເດືອນນະວ່ານັ້ນ ເດືອນໜຶ່ງກໍ 10 ພັນ 10 ປາຍພັນ.
ໂອ້ຍ 10 ພັນ ຄັນເຮືອນ
ເອງ ບັດນີ້ບໍ່ຢາກຄ່າໂທລະທັດນີ້
ຄ່າ
ກັບອັນໄລ່ອັນຕູ້ເຢັນນີ້ຕິ ແຕ່ລາວເບິ່ງເລີຍເນາະ.
50-60 ພຸ້ນນະບັດນີ້.
ແລ້ວກໍຟັງເບິ່ງ
ຄັນເກັບເພິ່ນກິນຍາກຢູ່ດອກຕິ.
ຕື່ນແນ່ເນາະ.
ໂອ້ຍ ຊິຍາກພີສັງ ກໍຫາຕ່ອຍໄຂ່ມົດດົງມົດແດງຂາຍແລ້ວເຮີ້ຍນະ ການຂຽດໜອກຂຽດນ້ອຍມາຂາຍຄືເກົ່າ.
ການເຫັນໄດ້ມີໝູ່ໄປ.
ບໍ່ມີເຫາະ? ເອົ້າ ມື້ນັ້ນນະ ຄືວ່າຄົນລະກຸ່ມເນາະ ເພິ່ນຂີ່ລົດໄຖໄປ ອໍ ໄປການຢູ່ດົງ ໂຫ ໄດ້ຫຼາຍຊ້ຳວ່າຊັ້ນ.
ໝົກຂຽດນ້ອຍເທົ່ານີ້ນະ ເຈົ້າຂາຍໝົກຂຽດນ້ອຍ ອັນລູກໃນຊິມນະ
ຢາກ
ອີເຫຼັງນະ.
ແມ່ຈະຂາຍຕະຫຼາດນັດມື້ເຊົ້ານີ້.
ໝົກຂຽດແລ້ວນະ.
ກັນເອົາໄປຈະຂາຍຢູ່ໝົກຫຍັງວະ?
ໝົກຂຽດ.
ໝົກຂຽດຕິ ຕົວໄປວ່າຕະຫຼາດນັດມື້ເຊົ້ານີ້.
ຕະຫຼາດເຊົ້າໄປ.
ໄດ້ຫຍັງສະມານະ?
ກ້ອຍໜັງ
ກ້ອຍໜັງ ຊື້ກ້ອຍໜັງນະ.
ໂຕວ່າຊື້ມາໃຫ້ຄືໄປ
ການນີ້ນະ ຊື້ມາໃຫ້ແຕ່ 3000 ປີທີ່ແລ້ວພຸ້ນ ຍັງບໍ່ໄດ້ໃຊ້ບໍ່? ໂອ້ຍ
ໃສ່ເວລາໃຫ້ຊົມເສື້ອຫອມ ຫອມ.
ບັດນີ້ເສື້ອຜ້າໜ້າແພຊັກເອງນະບໍ່ບັດນີ້?
ເພິ່ນບໍ່ເພິ່ນຊັກໃຫ້ກິນນີ້ ບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນຊັກໃຫ້ ເອົາໄປຢາກຊັກ.
ເທື່ອໜ້າບັດນີ້ຮຽນຊັກເອງເດີເຮີ້ຍ. ເຮັດກົບເຮັດກິນຢູ່ລະວ່າ ມີແຕ່ໂຕລະວ່າເຮັດນະ. ເຮັດຫຍັງກິນຊຸແມ່ມື້ເຊົ້ານີ້?
ມີຮູບຄົນກໍຫອມໆ.
ຫອມເບິດ ຄັນເປັນປັບຜ້າໜຸ່ມນະ. ຢ່າລືມໄດ້ຄືເອງເວົ້ານະ.
ຕອນນີ້ນັ້ນກິນກັບກ້ອຍຫູຄວາຍ ແລ້ວກໍສົມຜັກ.
ຮູ້ຈັກແລ້ວເຮີ້ຍ ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງ ແນວໃດມັນເປື້ອນມັນເປິກໍມ້ຽນເກັບທຳຄວາມສະອາດແລ້ວ ເຮືອນຊານລານແປ້ນກໍຕື່ນມາມື້ເຊົ້າກໍປັດກວາດແລ້ວ ແນວໃດມັນຊິກ້ຽງຊິກອງເນາະ ຊິແລ້ນະ ຜູ້ຄົນຂຶ້ນມາ ກໍອ້າຍ ນ້ອງມະນາວຫຍັງ ເຮືອນຄືຮົກຄືເຮືອແທ້ ເພິ່ນວ່າ ບໍ່ເອົາເດ້ເຮີ້ຍ ນີ້ໃຄແນ່ຂຶ້ນມາ ໂອ້ ສະອາດສະອ້ານ.
ຕະກີ້ບໍ່ຈັກໄປສັ່ງຜ້າກະຕາມານຸ່ງມານຸ້ຍ.
ບັດນີ້ເດ້ຊະ
ໃຄແນ່ບັດນີ້
ຄືແນ່ເນາະບັດນີ້ເນາະ ຄືແບບວ່າຊົງຄືແນ່ບັດນີ້.
ດຽວສົ່ງກໍໄດ້ຄ່ານີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າຕອນແລງ
ສ່ຽງໃນຂາມັນເນາະ ຂາມັນຢາກຫັກ.
ບໍ່ຄັກແຕ່ຢ່າງໜຶ່ງ ຄັນໄດ້ຕູ້ຖ້ວຍແຮ່ງຄັກອະຫະ.
ຄຳປ່ຽນຂາໃໝ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ມັນກໍຢາກເຊເນາະ.
ແມ່ນ ອັນນີ້ໄວ້ເປັນແບບບ່ອນຫາຍໃຈຊະນີ້ ຕົວໄວ້ບ່ອນຫາຍໃຈນີ້ ແດດສ່ອງ.
ເປັນຖັງອັນນີ້ເນາະ ນ້ອງມະນາວ ເສົານີ້ຖັງແລ້ວເນາະ.
ເຂົາໃນເຂົາ
ເອົາ ກໍຖືວ່າມື້ນີ້ກໍມາຢ້ຽມມາຫາເພິ່ນຕອນຄ່ຳ.
ໄປຊິເວົ້າຄຳກ່ອນແດ່
ສັງເກດກັນ ເອີຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ຄັກເດ້ສາວມຸກ
ຫຼຸດຜ່ອນແດ່ເດີ ເບິ່ງແດ່ພຸງນະ ມັນໄປກວ່າໄດ້ຫັ້ນນະ ມັນໄປກວ່າທາງເທິງໄດ້ຫັ້ນນະ.
ໄອ້ກວ່າ 2 ເດືອນ 3 ເດືອນແນ່ເນາະ ຍັງດຶງຢູ່.
ເອົາ ມີແຕ່ວ່າມື້ໜ້າພາໃໝ່ຊິເຂົ້າມາຢ້ຽມມາຫາໃໝ່ເດີ ມາຫຼິ້ນໃໝ່. ໂດຍ ມື້ນີ້ກໍມາຢ້ຽມມາຫາຕອນແລງເນາະ ກັບປ່າກ່ອນມື້ນີ້ເນາະ ຊິໄດ້ແວະໄປຫາເຮືອນພໍ່ເອງອີກນີ້ ໄປແວະເພິ່ນກ່ອນ.
ໃຄແນ່ບໍ່ລະ ຕາຊາບໍ່ຫີບນະ?
ເຊົາແລ້ວ.
ໄຄແນ່ແລ້ວ. ວ່າຊິໄປເບິ່ງລາວກ່ອນວ່າ
ບໍ່ໄດ້ເຫັນແຕ່ເຫິງແຫຼະ ເຫັນກໍແຕ່ເລາະບ້ານ ແຕ່ໄປເຮັດວຽກເຮັດງານກີ້.
ໂອ້ ມື້ລົງບຸນນຳບໍ່ໄດ້ເຫັນລາວບໍ່?
ບໍ່ແລ້ວ.
ສະບາຍ ສະບາຍ ເຫັນລາວວ່າຊິເມືອແວະເບິ່ງກ່ອນວ່າ. ເອົາ ຊະຈັ່ງໃດເອງກໍຊິໄດ້ກັບປ່າເດີແມ່ນເດີ. ເອົາ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ. ບໍ່ຜົວນະ?
ເຮົາກໍຢາກໄດ້ຢູ່ ມີຜູ້ເອົານະ.
ມີຜູ້ເອົາ. ໂອ້ຍເນາະ ມີນະ ເຂົາຢາກໄດ້ຢູ່ ຄຳອັນນີ້ເຂົາຂີ້ຄ້ານຕາມເຈົ້າ ເຈົ້າເຊົາມື້ໃດກໍ ໂອ້ຍ ບ້ານອື່ນຍະກັນ.
โอ้ยเราเศร้าแล้ว
แม่น
มีแต่ว่า ฟังเบิ่งเนาะคันคือว่าแบบคือเฮาเจ้าข่อยนี่ไปมาฮู้เรื่องปกตินี่ก็ รับรอง 100% ได้แน่นอนอย่าว่าแต่ได้เฮาผัวได้เฮาลูกพุ่น
บ่เกินปีนี้ปีหน้าน้องมะนาวเอ้ย
ไปพึ่ง FC ผู้ว่ามันดีน้ำลายอยู่
แหม
เนาะ
ไปแล้วบ่นะ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็มาเยี่ยมมาหาเพิ่นช่วงค่อยค่ำยามแลงโอ้สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี